กลับมาที่
วันนี้
ฮะ
MV ลิซ่าออกมา
ใช่ดีมาก
Rockstar
วันเดียวผมว่าน่าจะแบบ25ล้าน30ล้านได้นะคนอะไรมันมี impact ต่อโลกขนาดนี้
เยาวราชก็คือแบบสุดเท่
ลุกเป็นไฟครับ
ครับแล้วคุณลุกเป็นไฟไหมตอนนี้
ไม่ตอนนี้ผมไม่มีอะไรนะผมแบบเหมือนเป็นเชื้อเพลิงเป็นแบต 1% ที่กำลังจะดับลง
อ่ะเรื่องของคุณคือ
โอเคครับกลับมาอยู่ในเบรกที่2นะครับก็เป็นเรื่องผมนะครับ
ผมว่าผมเดาถูกคุณจะเล่าเรื่องอะไร
ไม่มีทางเลย ไม่มีทางเลย
ผมรู้
ไม่มีทางจริงๆ เรื่องผมเนี่ย ขอเล่าถึงเหตุการณ์หนึ่งก่อนแล้วกันมันย้อนกลับไปในวันที่9พฤศจิกายนปี1989ครับ
อืม
ใครที่แม่นประวัติศาสตร์เนี่ยฟังเลขเนี้ยปีเนี้ยน่าจะพอคุ้นๆอยู่บ้างมันคือวันที่ กำแพงเบอร์ลินเนี่ยถูกพังทลายหรือว่าล่มสลายลงนั่นเอง
สงครามเย็นล่มสลาย
นั่นแหละครับกำแพงเบอร์ลินเนี่ยเป็นชื่อที่ทุกคนน่าจะคุ้นเคยกันมันเป็นกำแพงที่ถูกสร้างขึ้นช่วงสงครามเย็นอย่างที่พี่ธันพูดเมื่อกี้เนาะเพื่อ
อืมอืม
ปิดกั้นพรมแดนระหว่างเบอร์ลินตะวันตกซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของเยอรมนีตะวันตกกับ
อืม
เยอรมันตะวันออก
อืม
มีความยาว155กิโลเริ่มก่อสร้างตั้งแต่ปี1961ก็คือช่วงยุคสงครามเย็นเลยเนาะ
ครับ
คือมันเนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์การทางการเมืองที่สำคัญเป็นตัวแทนของความขัดแย้งระหว่างระบบประชาธิปไตยคอมมิวนิสต์มีสัญญาที่สะท้อนถึงการเมืองในยุคสมัยนั้นแล้วก็พูดง่ายๆคือเป็นหนึ่งในสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์แห่งหนึ่งเพราะว่ามีเหตุการณ์เกิดขึ้นเยอะแยะมากมาย ตัวกำแพงเบอร์ลินเนี่ยมันถูกใช้งานอย่างเข้มงวดในการ
อืม
กันไม่ให้ผู้คนเนี่ยเดินทางข้ามผ่านกันและกัน ซึ่งมันก็เป็นแบบนี้มาเรื่อยๆจนถึงวันที่9พฤศจิกายนปี1989ครับ
ครับ
มันก็มีมวลชนจำนวนมากนะมารวมตัวกันเพื่อกดดันให้เจ้าหน้าที่ที่ควบคุมอยู่ที่กำแพงเบอร์ลินเนี่ยมาให้ ปลดหรือว่าแบบสามารถเดินทางข้ามผ่านกำแพงเบอร์ลินนี้ได้สักทีหนึ่งสุดท้ายมวลชนก็ชนะแล้วก็สามารถปีนผ่านม่านเหล็กที่กีดกันพวกเขามาเกือบ30ปีได้สำเร็จ
อืม
ดังนั้นในเชิงสัญญาเนี่ยกำแพงเบอร์ลินก็ได้ถูกทำลายลงณวันนั้นนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยประชาชนก็มีการเอาค้อนมาทุบทีละนิดเก็บชิ้นส่วนกำแพงเอาไว้เป็นที่ระลึกก่อนที่กำแพงเบอร์ลินเนี่ยจะค่อยๆถูกรื้อถอนไปทีละนิดทีละนิดแล้วก็เก็บไว้เพียงส่วนหนึ่งเพื่อเป็นการบันทึกหลักฐานทางประวัติศาสตร์เท่านั้นเอง
ครับ
ซึ่งแม้ว่าการล่มสลายของกำแพงเบอร์ลินเนี่ยมันก็เป็นเหตุการณ์ที่สื่อถึงการเอาชนะอะไรบางอย่างได้แล้วก็นำมาซึ่งอิสระของประชาชน แต่ย้อนกลับไปในวันที่กำแพงเบอร์ลินมันล่มสลายแล้วก็ค่อยๆถูกเซาะค่อยๆถูกทุบหรือว่าค่อยๆถูกรัดรื้อถอนไปเนี่ย หารู้ไหมครับมันมีคนที่กำลังใจสลายจากเหตุการณ์นั้นอยู่ไม่ทัน
อืม
คนคนนั้นเนี่ย คือภรรยาของกำแพงเบอร์ลิน
คือยังไงอ่ะ ภรรยาของกำแพงเบอร์ลิน
ถูกต้อง ต้องบอกไว้ก่อนว่าเจตนาที่ผมหยิบเรื่องนี้มาเล่าเนี่ยบอกไว้ก่อนเล่าเลยคือผมไม่ได้มีเจตนาที่จะ make fun สิ่งนี้
อ่า
เธอมีตัวตนอยู่จริงภรรยาของกำแพงเบอร์ลินเนี่ยมีตัวตนอยู่จริงชื่อว่า EEija-Riitta Eklof ผมเรียกเธอว่าคุณเอ็กคลอฟแล้วกัน
ครับ
เอ็กคลอฟเนี่ยเกิดปี 1954 ที่เมืองลีเดนที่มันเป็นเมืองเล็กๆในสวีเดนครับเธอก็ใช้ชีวิตมาในย่านนั้นแล้วก็เติบโตมาถึงปี
ครับ
1961 ที่ตอนนั้นเนี่ยเธออายุประมาณ7ขวบเธอก็ได้เห็นว่าที่สามีของเธอเนี่ยครั้งแรกในจอทีวี สิ่งที่เธอเห็นบนจอทีวีเนี่ยมันคือภาพของกำแพงเบอร์ลินพี่ทันที่ เพิ่งถูกสร้างขึ้นแล้วก็กำลังยืนอยู่ตั้งตระหง่านอยู่อย่างสง่างามมากๆคือการเห็นสิ่งนี้บนจอทีวีเนี่ยมันเหมือนเป็น
อืม
moment ที่ทำให้เธอตกหลุมรักกำแพงเบอร์ลินเข้าอย่างจังพี่ทัน
อาเข้าใจแล้วคืออาจจะเป็น fetish แบบหนึ่ง
ถูกต้องมันคือการมองกำแพงเบอร์ลินแล้วรู้สึกว่าแบบ
โอเค
อุ้ย ทำไมเขาถึงน่าหลงไหลน่าลุ่มหลงอะไรแบบนี้
โอเคๆ เข้าใจได้เข้าใจได้
ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเนี่ยเธอก็เริ่มสะสมภาพของกำแพงเบอร์ลินภาพของเขาเนี่ยผ่านหนังสือพิมพ์มาตัดเก็บไปหา
อืม
magazine มาก็มาตัดเก็บหรือว่าอะไรก็ตามที่เจอเนี่ยก็จะตัดมาเก็บเอาไว้แล้วก็เอาภาพของกำแพงเบอร์ลินเนี่ยมาแปะทั่วกำแพงห้องเลยพี่ทันแปะทั่วห้องตัวเองทุกครั้งที่เธอมองภาพของกำแพงเบอร์ลินเนี่ยก็ทำให้หัวใจของเธอแบบเต้นระรัวตามประสาเด็กวัยรุ่นที่กำลังมีความรัก
ครับ อื มๆ ครับ
พอเธอโตขึ้นเนี่ยเธอก็เริ่มเก็บเงินไปเดินทางไปหากำแพงเบอร์ลินได้ไปอยู่ที่เยอรมันได้เนาะไปหาเขาไปอยู่กับเขาเรื่อยๆจนทั้งสองเนี่ยเริ่มสนิทชิดเชื้อกันมากขึ้น
อืม อืม อืม
แล้วก็เริ่มคบหากันตามที่เธอเข้าใจ
อืม
เวลาเนี่ยมันล่วงเลยมาจนถึงปี 1979 ครับตอนที่เธออายุ
ครับ
25 ปี และกำแพงเบอร์ลินเนี่ยอายุ 18 ปีก็คือบรรลุนิติภาวะ
อืม
เธอและเขาเนี่ยก็ได้ตกลงปลงใจที่จะยกระดับความสัมพันธ์ครั้งนี้พี่ทัน
อืม
สิ่งที่เอ็กคลอฟทำต่อจากนั้นเนี่ยคือการไปจ้างร่างทรงคนหนึ่งมาพี่ทัน
อา
ร่างทรงคนนี้อ้างว่าเธอสามารถติดต่อกับกำแพงเบอร์ลินได้และก็อ้างว่าสามารถสื่อสารสิ่งที่กำแพงเนี่ยคิดมาให้เอ็กคลอฟฟังได้
อืม
ซึ่งสิ่งที่เธอต้องการจากกำแพงเบอร์ลินหรือว่าสิ่งที่ต้องการจะให้ร่างทรงคนนี้ช่วยสื่อสารให้
อืม
มันไม่ใช่ประโยคอะไรซับซ้อนเว้ยเพราะว่าเธอจะขอเขาแต่งงาน และสิ่งที่อยากได้กำแพงเบอร์ลินตอบกลับมาคือคำว่า
อ๋อ
I do
เออ
แค่นั้นเองซึ่ง มันก็เกิดขึ้นจริง
เออ
และทำให้ในเดือนมิถุนายนปี 1979 เนี่ยทั้งสองคนก็คือเอ็กคลอฟแล้วก็กำแพงเบอร์ลินเนี่ยได้แต่งงานกันอย่างมีความสุขพี่ทัน
เออ
ซึ่งมันก็ไม่ใช่การแต่งงานทางแบบ official แต่เป็นการแต่งงานมีพิธีรีตองมีคนสมมีแบบมีสักขีพยานอะไรพวกเนี้ย
อา มีพิธีด้วยเหรอ
มีพิธีก็คือมี
อ๋อคือแบบมี
เอาร่างทรงมาช่วยสื่อสารอะไรเงี้ยแล้วก็มีคนรับรู้อะไรเงี้ยครับ
อาโอเคๆครับ
ซึ่งตัวเอ็กคลอฟก็มีความสุขมากแล้วพอแต่งงานกันเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็ได้เปลี่ยนนามสกุลเป็นแบบอ่ะเหมือนตอนแรกชื่อว่า
เออ
EEija-Riitta Eklof เนี่ยก็เติม พยางค์ไปคือ Berliner Mauer ก็คือเหมือน
อา
Berliner Mauer แปลว่า Berlin Wall ก็คือเอาชื่อของ
อาๆๆๆ
Berlin Wall เนี่ยมาต่อกับชื่อของตัวเองเพื่อ
ครับ
เหมือนเป็นหลักฐานของเหตุการณ์แห่งความสุขครั้งนี้
ครับ
คือแน่นอนว่าการแต่งงานในครั้งนี้มันดึงดูดความสนใจของนักข่าวจำนวนมากครับที่เริ่มมาถามไถ่ตัวคุณเอ็กคลอฟว่า ที่มาที่ไปของการแต่งงานครั้งนี้มันคืออะไร
อื
เธอก็ยืนยันว่าเธอเนี่ยรักแล้วก็ลุ่มหลงในตัวกำแพงเบอร์ลินจากใจจริงซึ่งเธอก็มองว่าสวดทรงเส้นตรงของกำแพงเบอร์ลินเนี่ยมีความเซ็กซี่มีความเย้ายวนสูงมากและทำให้เธอรู้สึก
มๆๆ อืมๆ อืม
arousement ขึ้นมาหรือว่ารู้สึกตื่นเต้นรู้สึกว่าหลงรักเขาขึ้นมา
เออ ครับ
เนี่ยแล้วก็สิ่งนี้มันต่างจากกำแพงอื่นๆที่เธอเจอในช่วงชีวิตมาเธอบอกว่ากำแพงเมืองจีนไม่ทันก็ น่ารักดีแต่ว่าเขาหนาเกินไป
ถ้าเทียบเป็นสเปคเนี่ยสเปคคือเหมาะกับเบอร์ลินมากกว่ากำแพงเมืองจีน
กำแพงเมืองจีนหนาเกินแล้วก็รู้สึกแบบเหมือนเป็น
อา โอเค
bulk เกินไป
แน่นๆมากไปหน่อยอา
แน่นเกินไปแล้วก็รู้สึกว่าทรวดทรงอย่าง Berlin Wall เนี่ยน่าจะถูกจริตเธอมากกว่า
ครับ
อีกอย่างเนี่ยคือเธอก็รู้สึกว่า คนคนนี้หรือว่า Berlin Wall คนนี้ช่างมั่นคงกับเธอเหลือเกิน
อืม
เพราะว่าเขาเป็นกำแพงเนาะ
อืม
เขาจะอยู่ตรงเนี้ย เพื่อเธอเสมอไม่ว่าเวลามันจะผ่านไปแค่ไหน แต่เราก็รู้กันอยู่แล้วรู้อยู่แก่ใจว่าประโยคนี้มันไม่จริงเพราะว่าสุดท้ายในปี 1989เนี่ย
อืมอืมอืม
สามีของเธอก็ ล่มสลายลงแล้วก็ค่อยๆถูกคน
ถูกทุบ
ช่วงเวลาหลังจากนั้นก็มีแบบมีคนเอาค้อนมาทุบเพราะว่าเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากมากเพราะว่าเธอต้องทนเห็นคนที่ไหนก็ไม่รู้พี่ทันเอาค้อนมาทุบสามีของเธอจน
อืมอืมอืม
พังทลายจนแตกสลายแล้วก็เอาซากศพของสามีตัวเองเนี่ยไปเก็บไว้เป็นที่ระลึกอ่ะ ซึ่ง Berlin Wall เนี่ยอายุเพียงแค่28ปีเท่านั้นเองแล้วก็ต้องมาเสียชีวิตก่อนวัยอันควร
อืม
อันนี้เธอมีคอมเมนต์เอาไว้ประมาณหนึ่งว่าสิ่งที่พวกเขาทำเลวร้ายพวกเขาทำร้ายสามีของฉันอันนี้คือสิ่งที่คุณเอ็กคลอฟพูดกับกลุ่มคนที่เอาค้อนมาทุบกำแพงเบอร์ลินเลยพวกนี้
อืม อืม ซึ่งเข้าใจได้เมื่อเธอเทียบ
มีความรัก
กำแพงเบอร์ลินเป็นคนอะเนาะอืมๆๆ
ใช่ แต่ว่าหลังจากเหตุการณ์นี้ครับคุณเอ็กคลอฟก็ต้อง move on ใช้ชีวิตต่อในฐานะแม่ม่าย
อืม
แล้วก็ดูเหมือนว่าเธอจะไปพบกับความรักครั้งใหม่คราวนี้เป็นรั้วบ้านแห่งหนึ่ง
อืม
แล้วก็ไปคบหากับแฟนใหม่คนนี้แล้วก็ใช้ชีวิตมาเรื่อยๆจนเธอเสียชีวิตลงไปในปี
อืม
2015 ที่ผ่านมาจากเหตุไฟไหม้บ้านครับด้วยวัย61
ครับ
ปีเท่านั้นเอง คือเท่าที่ผมไปอ่านหรือว่าหาข้อมูลมาไม่ทันพบว่าความรักของคุณเอ็กคลอฟที่มีต่อกำแพงเบอร์ลินเนี่ย มันเข้าข่ายสิ่งที่เรียกว่า Objectum Sexuality
อืม
ก็คือ object sexuality อะไรเงี้ยเหมือนเป็นการมีความรู้สึกรักหรือว่าความรู้สึกทางเพศกับสิ่งที่ไม่มีชีวิตหรือว่าสิ่งที่
ที่เป็นวัตถุ
ภาษาอังกฤษมันคือ inanimate thing หรือว่าแบบ
อืม
สิ่งที่ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้นะครับ
อือๆๆ
ซึ่งเอาจริงแล้วเนี่ยถ้าเราตัดอคติออกไปหรือว่าตัดค่านิยมทางสังคมออกไปเนี่ยมันเป็นอาการที่น่าสนใจมากๆแล้วก็จากการศึกษาเนี่ยพบว่าคนที่มีความรู้สึกแบบนี้อาจจะมีความเกี่ยวข้องกับอาการออทิซึม
อืม อืม
หรือว่ามีอาการออทิสติกบางอย่างในสมองเนาะแล้วก็
อืม
อาจจะมีความเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เรียกว่า synesthesia พี่ทัน
อืม
synesthesia นี่ถ้าใครฟังวิทยาศาสตร์มาน่าจะคุ้นเนาะมันคือการ
อืม
เชื่อมโยงของประสาทสัมผัสเช่นสมมุติว่าผมเห็นพี่ทันแล้วในหัวผมมันมาเป็นรสชาติ
อืม
หรือว่าฟังเพลงปุ๊บมันมาเป็นความรู้สึกแบบนี้
อืม
คือเป็นการเชื่อมโยงของสองประสาทที่มันไม่เกี่ยวข้องกันแต่ว่ามันมาเชื่อมโยงกัน
อืม อืม
ดังนั้นคนที่มีอาการ Objectum Sexuality เนี่ยอาจจะมองวัตถุและเกิดความรู้สึกรักบางอย่างหรือว่ามีความรู้สึกทางอารมณ์บางอย่างที่คนทั่วไปไม่มี
อืม อื
มันก็เลยเป็นไปได้ว่ามันอาจจะเกิดการฟอร์มขึ้นของความรู้สึกผูกพันบางอย่างขึ้นมา
มๆๆ ครับ
อันนี้คือในเชิงวิทยาศาสตร์เนาะมันจะมีบางคนที่อธิบายอีกแบบหนึ่งว่า มันอาจจะเป็นเชิงจิตวิญญาณหรือเปล่าเพราะว่า
อืม
มันอาจจะเป็นการหลงรักวิญญาณที่สิงอยู่ในของต่างๆก็ได้เช่น Berlin Wall อาจจะมีวิญญาณสิงสู่อยู่และ
อืม
คุณเอ็กคลอฟเนี่ยก็จะเป็นแค่คนที่หลงรักวิญญาณที่สิงอยู่ใน
อืมอืม
Berlin Wall ก็ได้อะไรเงี้ยครับ
อืม
แน่นอนว่าพอมีคนศึกษาเนี่ยมีการตั้งชื่อมีการวิจัยอย่างจริงจังเนี่ยแสดงว่าเรื่องราวของคุณเอ็กคลอฟเนี่ยมันต้องไม่ใช่แค่เรื่องเดียวอย่างแน่นอน
อืม
อีกคนหนึ่งที่มักจะถูกหยิบยกมาพูดถึงเสมอเมื่อพูดถึงอาการ Objectum Sexuality เนี่ยคือเรื่องราวของคุณเอริก้าไอเฟล
ครับ
ฟังจากชื่อ
หอไอเฟล
ถูกต้อง
อา
คุณเอริก้าเนี่ยเธอคือผู้หญิงที่แต่งงานกับหอไอเฟลครับ
อาๆ
ประวัติคือชื่อเดิมของเธอเนี่ยคือชื่อว่าเอริก้าลาบรี เธอเนี่ยเกิดในปี 1972 ที่อเมริกาจริงๆแล้วเนี่ยตัวพื้นเพชีวิตของเธอเนี่ยค่อนข้างน่าสงสารเพราะว่า เธอเคยมีประวัติว่าเข้าไปอยู่ที่กรมทหารอากาศของอเมริกาแล้วก็ถูกล่วงละเมิดทางเพศที่นั่นแต่ว่าเธอก็ได้เอาดาบที่เธอพกเอาไว้เป็นดาบฝึกซ้อมครับ
อืม อื มๆๆๆ อืม
มาป้องกันตัวเองซึ่งเหตุการณ์นี้มันดันทำให้เธอถูกไล่ออกจาก
อืมๆ
academy แล้วมันเธอก็ต้องไปหาสิ่งอื่นทำมันน่าจะทำให้เธอเกิดปมในใจขึ้นมากับผู้ชายหรือว่ากับสิ่งรอบๆตัวเลยครับ
ครับ
สุดท้ายในปี 1999 เนี่ยคุณเอริก้าเนี่ยก็ได้เข้าสู่วงการยิงธนูที่ญี่ปุ่น
อืม
แล้วก็เหมือนแบบฝึกซ้อมมาเรื่อยๆจนมีฝีมือเก่งกาจได้รางวัลจากการแข่งขันมากมายทั้งระดับประเทศระดับนานาชาติกลายเป็นนักธนูที่โด่งดังแล้วก็มีชื่อเสียงซึ่งเธอบอกว่าเคล็ดลับที่ทำให้เธอเป็นนักกีฬายิงธนูที่เก่งขนาดนี้ได้พี่ธันเพราะว่า ความสัมพันธ์ที่เธอมีต่อธนูแข่งของเธอ มันล้ำลึกมากกว่าแค่
อา
อุปกรณ์ที่ใช้ในการแข่งขัน
อาๆ อาเข้าใจ
เธอมีความรู้สึกพิเศษกับธนูคันนี้เพราะว่าเธอมีอาการที่ชื่อว่า Objectum Sexuality นั่นเอง
ครับ
กับตัวหอไอเฟลเนี่ยที่เป็น ว่าที่สามีของเธอในอนาคตเนี่ยเธอกับเขาเนี่ยพบกันครั้งแรกในปี 2004 ครับมันเป็น moment แบบรักแรกพบเลย ความรู้สึกแรกของเธอเนี่ยคือเธอรู้สึกมั่นคงมากๆแล้วก็รู้สึกหลงรัก ตัวหอไอเฟลมากๆแล้วก็ตัดสินใจคบกันยืนยาวมาจนถึงปี
อืม อืม
2007 ที่ทั้งสองคนเนี่ยก็ได้แต่งงานกันในที่สุด
อืม ครับ
หลังจากที่เธอต่อสู้ทางกฎหมายมาถึง3ปีอะไรเงี้ยครับ
อืม
ความรักของสองเนี่ยยืนยาวมาจนถึง 2022 ที่ผ่านมานี่เองก่อนที่เอริก้าในวัย 50 เนี่ยจะเริ่ม มีอาการเบื่อหอไอเฟลเบื่อสามีของตัวเองแล้วก็
อืม
มีข่าวลือว่าเธอหย่ากับหอไอเฟล
อืม
เพื่อไปคบหากับรั้วแทน
อืม
ผมไม่แน่ใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนาะแต่ว่า
อืม
มันมีวิดีโอใน TikTok ที่เป็นวิดีโอที่บอกว่าเธอเนี่ยบอกรักหอไอเฟลเหมือนเป็นวิดีโอ footage บันทึกตอนที่เธอไปที่หอไอเฟล
อืม
ไปกอดไปจูบเขาอะไรเงี้ยซึ่งมันก็ดูเป็นวิดีโอที่แสดงออกมาอย่างจริงใจเนาะ
อืม อืมอืมอืม
แล้วก็มีวิดีโอที่เธอไปนั่งอยู่บนรั้วสีแดงอธิบายว่าทำไมเธอถึงชอบรั้วอันนี้ก็ทุกคนลองไป search ดูกันได้ search คำว่าเอริก้าไอเฟลก็ได้ครับ
ครับ ครับ
ซึ่งเอริก้าเนี่ยก็ถือว่าเป็นคนที่ออกมาพูดเรื่อง Objectum Sexuality อย่างเปิดเผยที่สุดแล้วเท่าที่มีมาจนถึงปัจจุบันนี้ และตัวเธอเองเนี่ยก็ยังเป็นผู้ก่อตั้งไอ้ Objectum Sexuality International คือเหมือนเป็นองค์กรที่
อืม
ก่อตั้งมาเพื่อคนที่มีอาการแบบนี้โดยเฉพาะ คือมีความสัมพันธ์กับสิ่งที่ไม่มีชีวิตครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็น aspect หนึ่งที่น่าสนใจของมนุษย์ของความรักหรือว่า
อืม
romantic relationship ซึ่งผมก็เพิ่งรู้ว่ามีอาการแบบนี้ด้วยเหมือนกัน
อืม อืม
นอกจากเรื่องราวของสองคนนี้มันก็ยังมีอีกเรื่องหนึ่งคือ เป็นเรื่องของผู้หญิงที่ชื่อว่ามาเรียกริฟฟิน
ครับ
คือเธอเนี่ยดั้งเดิมเนี่ยเธอเป็นคนที่นิยามตัวเองว่าเป็น asexual คือเป็นคนที่ไม่มีความรู้สึกทางเพศกับอะไรเลย แล้วก็ไม่ได้มีความรู้สึกทางเพศกับคน แต่สิ่งแรกที่ทำให้เธอถึงจุดสุดยอดหรือว่าไคลแม็กซ์ทางเพศได้ครั้งแรกเนี่ย คือตอนที่เธอนึกถึงตึกไครสเลอร์
The Chrysler
มันเป็นตึกแห่งหนึ่งในผมจำไม่ได้อยู่ประเทศไหนเนาะ
อาๆๆ
เธอนึกภาพของตึกเนี้ยแล้วทำให้เธอเสร็จได้ คือนั่นเองที่ทำให้เธอเริ่มรู้สึกตัวว่าเธอชอบอะไรกันแน่
อืมๆ
แล้วก็เริ่มเบนเข็มไปทางนั้นเนาะ
อืม
หลังจากนั้นเนี่ยเธอก็เริ่มรักแล้วก็หลงใหลในยานพาหนะมากขึ้น โดยเฉพาะรถกระบะฟอร์ด เธอก็เลยได้ทำการซื้อรถฟอร์ดแล้วก็ให้เพื่อนเนี่ยจัดงานแต่งงานขึ้นให้ หลังแต่งงานเธอและเขาเนี่ยก็ได้ไปตั้งแคมป์ฮันนีมูนกัน ซึ่งเธอก็ได้เคยออกมาให้สัมภาษณ์ว่าเธอแล้วก็สามีเนี่ยรักกันดี มีชีวิตรักที่ happy แล้วก็มีชีวิตเซ็กส์ที่ happy ด้วยนั่นเอง
อืม
นอกจากนั้นเนี่ยมันก็มีเรื่องราวของคนอีกเยอะมากที่
อืม
มีการแต่งงานกับ object อย่างเช่น มีผู้ชายคนหนึ่งแต่งงานกับสมาร์ทโฟน
อืม
ผู้หญิงฝรั่งเศสคนหนึ่งแต่งงานกับสะพานครับ ผู้หญิงรัสเซียแต่งงานกับกระเป๋า
อืม
แล้วก็ยังมีบางคนที่หลงรัก
อืม
World Trade Center มีความรักกับรถของตัวเองแบบ sexually อะไรเงี้ยครับ
อืม อืม
ก็
อืม
เป็นการเปิดโลกมากๆ ผมคิดว่าทุกคนลองเอา keyword Objectum Sexuality เนี่ยไป search ไปหาข้อมูลต่อกันได้นะครับ
อืม
แล้วก็ใครไปเจอเรื่องอะไรก็มาแชร์กันได้
อืม ครับ
ก็ประมาณนี้ครับสำหรับวันนี้
น่าสนใจมากๆเลย
ผมว่ามันก็ดูเป็น aspect หนึ่งที่น่าสนใจจริงๆนะ
ไม่ค่อยรู้เรื่องนี้มาก่อน
อืม
อาจจะเคยได้ยินมาบ้างแต่แบบ โอ้โฮ จริงๆก็มี story น่าสนใจเยอะอยู่เนาะเลยคิดว่าอย่างคุณคนแรกอะ
ใช่
เวลายศพูดถึงว่าเธอโหยหาอะไรอะมันก็คือความโหยหาที่คนทั่วไปมันมี
อืมอืมอืม ใช่
อยู่แล้วเปล่าใครสักคนหนึ่งที่จะไม่ปฏิเสธเธอ
อืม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 
ยืนหยัดอยู่ตรงนั้นเสมอๆเมื่อเวลามองเข้าไปหา
อืม
มันก็คือความต้องการที่เราต้องการใครสักคนหนึ่งแบบนั้นเหมือนกันน่ะ
เออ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 
แค่การแสดงออกไม่เหมือนกัน
ใช่
เท่านั้นเอง
แล้วเปลี่ยนจากคนเป็น object
อืม
เท่านั้นเองคือความจริงแล้วมันเป็นเรื่องที่เข้าใจยากอยู่เหมือนกัน ในแง่แบบ ผมว่าเราไม่ต้องเข้าใจเขาขนาดนั้น
ขนาดนั้นก็ได้ใช่
เราแค่รับรู้ว่ามีสิ่งนี้อยู่
อืม
และเราเข้าใจเหตุผลว่าทำไมพวกเขาถึงต้องการแบบนี้ก็น่าจะเพียงพอ
ใช่ๆๆใช่ไม่ไป make fun เขาก็เพียงพอแล้ว
ใช่ครับ
แล้วก็ เท่าที่ฟังมาก็ไม่ได้ทำอะไรให้ใครเสียหายเลยเนาะ
ไม่มีนะ ไม่มีเลย
ใช่ไหม
อืม
คือ มันก็เป็นสิ่งที่เขาเลือกเองเขาเป็นเองอะ
อืม
ก็ ไม่ควรมองด้วยสายตาแบบ ประหลาด
อืมอืมอืม
ล้อเลียนอะไรขนาดนั้นเนาะมันก็สิทธิของคนที่ยังไม่ทำให้ใครเดือดร้อนหรือเสียหายอะไรไปอะไรเงี้ยครับ
อืม ครับผม
แต่ว่าในเชิงการแพทย์ที่ยศบอกมันก็สามารถถูกมองว่าทริปก็คืออาการที่เกิดจากร่างกายได้ด้วยเหมือนกันถูกปะสมอง
ใช่เป็นความผิดปกติของสมองอาจจะมีความเกี่ยวข้องกับออทิซึมหรือว่าความบกพร่อง
อืม
ทางการเชื่อมโยงของประสาทหลายๆอย่างที่มันเกี่ยวข้องกันก็
อืม อืม
น่าสนใจจะมองในเชิงไสยศาสตร์ก็ได้เหมือนกันเรื่องวิญญาณหรือว่าเรื่องแบบ
อืม อืม อืม
อนิมิซึมอะไรพวกนี้ครับ
อืมอืม ครับ
โอเคก็ถือว่าเป็น2เรื่อง
รสชาติใหม่ๆนะ
ที่แตกต่างกันชัดเจนของพี่ทันคือเรื่องการแต่งงานที่ล้มเหลวของลูกสาวคนนึงที่
แต่เราสองคนเนี่ยก็พูดเรื่องสิ่งที่ไม่ใช่คนเหมือนกันนะ
มันมีแบบคือตอนแรกผมว่าชมพูไม่คาดหวังว่าต้องเป็นการแต่งงานนองเลือดแน่เลย
ใช่ไหม
ไม่มี
ต้องกับฆ่ากันในงานแต่งงาน
ไม่มีเพราะว่าเราเล่าไปแล้วด้วยเราก็อยากลองเล่าในอีกมุมที่มันแตกต่าง
ขอโทษชมพูด้วย เออว่ะเออว่ะ จริงๆยังมีเรื่องราวเกี่ยวกับ การแต่งงานอีกเยอะอะ ไว้เผื่อรอบหน้า
ก็ เราน่าจะมีเรื่องอีกเยอะมากที่สามารถเล่าได้ครับ
ธีมหน้ารอบหน้าเรื่องอะไร
ไม่รู้ซ้ำจำไม่ได้ผมทุกวันเนี้ยก่อนจะเขียนเรื่องอะไรผมก็แค่ต้องเข้ามาดูในกลุ่ม แล้วก็ไม่เคยจำอะไรได้เลย ก็ขอบคุณทุกคนที่ทำงานอย่างหนักเพื่อเรานะครับแล้วก็คนที่ต้องขอบคุณอีกรอบนึงเนี่ยคือสปอนเซอร์ใน EP นี้ครับคือ NEIGHBORS นั่นเองฝากเข้าไปติดตามแคมเปญรับฟังมากกว่าใครเข้าใจทุกเรื่องราวได้ทางเพจ
อืม
NEIGHBORSAGENCY ด้วยนะครับ
ครับ
วันนี้พวกผมสองคนก็ลาไปก่อนติดตามรายการ Untitled Case ได้ทุกช่องทางของ Salmon Podcast ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ